สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน POSPOS นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่าใบเสร็จในร้านของเรานะครับ ในส่วนของการปรับแก้ไขข้อความที่อยู่บนใบเสร็จนะครับ เดี๋ยวทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ วิธีนี้เนี่ยมันจะสามารถทำได้ทั้ง คือการตั้งค่าข้อความเนี่ย เราจะตั้งได้ผ่านเว็บ นะครับ หรือว่าผ่าน Windows App หรือว่าผ่าน Android เนี่ย แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยจะตั้งค่าต่างกันนะครับ ส่วนในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะโชว์ในการตั้งค่าผ่านตัว Windows App หรือว่าคนที่ใช้โปรแกรมขายบน pos เนี่ยใน Windows นะครับ ทำตามได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าโปรแกรมมานะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสิบจุดห้าสาม ขึ้นไปนะครับ ก็มาที่เมนูตั้งค่าครับ เราต้องล็อกอินเข้ามาในร้านเราเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็มาที่เมนูด้านอ่าด้านบนตรงนี้ แล้วก็เลือกตรงตั้งค่า เครื่องพิมพ์ นะครับ แล้วก็เราจะต้องมีเครื่องพิมพ์เพิ่มเครื่องพิมพ์ใบเสร็จเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงจะมีให้กดแก้ไขตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะกดแก้ไขตรงนี้เลยปุ๊บ จากนั้นเนี่ยพอมาถึงหน้าต่างนี้เนี่ยนะครับ ก็ให้เรา เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นคำว่าขนาดตัวอักษรและข้อความนะครับ ให้กดแก้ไขตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถตั้งในส่วนของขนาดตัวอักษรนะครับ ก็ได้เหมือนกัน อันนี้มีคลิปวิดีโอสอนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมทวนให้นะครับ หรือว่า จะแก้ไขข้อความนะครับ ที่ผมจะทำให้ดูในคลิปนี้ นะครับ ก็ให้กดตรงปุ่มแก้ไขข้อความตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าพอกดแล้วเนี่ย มันก็จะเด้ง dialog นี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะมี หลายบรรทัดเลยนะครับ หลายตัวเลขเลย ซึ่งตัวเลขเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะอ้างอิงถึงกัน เห็นไหมครับ อ่าหนึ่งก็คือคิวที่นะครับ อ่าสมมุติว่าเราต้องการจะแก้ไขข้อความนะครับ ที่อยู่ในเนี้ยในใบเสร็จของเราเนี่ย ก็จะสามารถตั้งค่าได้บางส่วนนะครับ ตามที่มีให้ตั้งค่าตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลองตั้งค่าให้ดูนะครับ เช่นผมจะเปลี่ยนตรงหมายเหตุนะครับ ตรงนี้บรรทัดที่ ยี่สิบแปด อ่า ตัวเลขที่ ยี่สิบแปด ผมก็มา หา ยี่สิบแปด อ่า เจอแล้วหมายเหตุ ผมจะเปลี่ยนเป็น อ่า โชคดีแล้วกันครับ อ่า เปลี่ยนเป็นโชคดี แล้วก็เดี๋ยวผมจะตั้งอีกสักอย่างหนึ่งเป็น อ่า เอาเป็นลูกค้านะครับ ยี่สิบสาม ผมจะเปลี่ยนเป็น ลูกค้าที่รัก นะครับ แล้วก็กดบันทึก อ่า นะครับ อันนี้เป็นเราบันทึกไปแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นหน้า preview นะครับ เราก็จะเห็นว่าที่เราแก้ไปเนี่ย โชคดีครับ เห็นไหมครับ ผมแก้ไปสองจุดนะครับ อีกที่หนึ่งจะเป็นลูกค้าที่รัก อ่า แล้วก็เป็นชื่อลูกค้าของเรา อ่า อันนี้จะเป็นหน้า preview นะครับ เดี๋ยวพิมพ์ออกมาจริงๆเนี่ย มันก็จะเป็นตามที่เราแก้ไขตรงนี้เลย อันนี้จะแก้ไขได้เพียงบางส่วนนะครับ ตามที่แสดงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไม่ขออนุญาตพิมพ์ให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าเวลาพิมพ์ออกมาจริงๆเนี่ย มันจะเป็นตามที่เราตั้งค่าตรงไว้ตรงนี้แน่นอนนะครับ ก็ถ้าเกิดเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็กดบันทึกได้เลยนะครับ แล้วก็บันทึก อ่า เพียงเท่านี้เลยนะครับ เวลาเราพิมพ์ใบเสร็จหรือว่าอะไรเนี่ยออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ